การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในแนวสร้างสรรค์สู่ความยั่งยืนที่ทางภาคราชการผู้ประกอบการและชุมชนได้ร่วมมือกันอย่างจริงจังย่อมสร้างความมั่นใจให้กับทุกภาคส่วนเป็นอย่างยิ่ง
ที่นี่ได้รับรางวัลที่หนึ่งโครงการเศรษฐกิจพอเพียง มีการสานตะกร้า มีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีการปลูกพืชผักสวนครัวที่หมู่บ้าน
ชุมชนบ้านดอกบัวที่นี่ได้ปลูกป่าไผ่ไว้ป้อนอาชีพการสานเข่ง เมื่อมีการจัดการที่เป็นระบบทำให้สินค้าของชุมชนนี้ได้ถูกกระจายไปทางภาคเหนือรวมถึงภาคกลาง ทำให้บ้านดอกบัวของจังหวัดพะเยา เป็นแหล่งดูงานและเป็นหมู่บ้านตัวอย่างแห่งหนึ่งของเมืองไทยในวันนี้
มาแอ่วบ้านดอกบัว จังหวัดพะเยากันเด้อเจ้า
ของดีมีมากที่เมืองงาม นามพะเยา